ทำไมเราต้องทำ Dropship ออนไลน์ในเวลานี้ด้วยล่ะ Dropship คือเรื่องของการนำสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค และเราทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดจำหน่าย ทำหน้าที่ในเรื่องของด้านการตลาดให้กับบริษัทผู้ผลิต ก็จะนำส่งจากผู้ผลิตไปจนถึงมือของผู้บริโภคเลย เราไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้า เราไม่ต้องมีหน้าร้าน เราไม่ต้องมีเรื่องของการลงทุน อย่างนี้โอเคไหมอะ แล้วทำไมต้องเป็นเวลานี้ด้วยล่ะ ณ เวลานี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยคือพร้อมมากๆ ทุกธุรกิจได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของการจัดจำหน่ายทั้งหมดเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ การจัดจำหน่ายเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของออฟไลน์ ต้องเข้าหาตัวผู้บริโภคเลย และความรู้ความชำนาญของคนที่ทำธุรกิจก็ยังมีไม่มากเพียงพอ เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไป การปรับตัวของผู้บริโภค การปรับตัวของเจ้าของธุรกิจ และการปรับตัวของคนที่ทำการตลาดด้านออนไลน์ เพิ่มมากยิ่งขึ้น ความเป็นมืออาชีพ มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด แล้วเราจะทำ Dropship ของบริษัทไหนดีล่ะ เออ นะคะ บริษัทที่เราจะทำ Dropship ด้วยนะคะ ควรเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ เป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาล เป็นบริษัทที่มีความยิ่งใหญ่ แล้วเราจะขายสินค้าอะไรดีล่ะ ณ เวลานี้นะคะ สินค้าที่เป็นเรือธงเลยที่ตุ๋มบอกได้เลยนะคะ คือสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ และความงาม ซึ่งความงามเนี่ยไม่เคยตกเทรนด์เลย และที่สำคัญแบรนด์ของสินค้าที่เรานำมาจัดจำหน่าย แบรนด์แบรนด์นั้นเนี่ยมีโอกาสเติบโตในอนาคตข้างหน้าได้หรือเปล่า และที่สำคัญสินค้ามีนวัตกรรม การก๊อปปี้ยากมากๆ เราได้ทำธุรกิจกับสินค้าเหล่านั้นไหม ถ้าใช่มาถูกทางแล้ว